สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะอั้นไม่ไหวคลอดลูกในบ้านปลอดภัยทั้งแม่และเด็กเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมกันแล้วเชื่อว่าคอหวยหลายท่านต่างก็คงกำลังตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ใช่ไหมคะและในวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะจากสถานการณ์น้ำท่วมที่ภาคใต้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีร่วมกับมูลนิธิปอเต็กตึงเข้าไปให้การช่วยเหลือทำคลอดทารกภายในบ้านเลขที่ เก้าสิบแปด ถนนคึกฤทธิ์ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งบริเวณบ้านมีน้ำท่วมสูงประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรโดยคุณแม่เป็นชาวเมียนมานะคะซึ่งหลังจากได้คลอดแล้วก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ล่าสุดปลอดภัยทั้งแม่และเด็กค่ะอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีบรรดาคอหวยต่างก็ไม่พลาดที่จะนำเลขเด็ดบ้านเลขที่ เก้าสิบแปด ไปเสี่ยงดวงในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะโปรดใช้วิจารณญาณขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ